เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ถูกใจไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจ เงียบยังหันมาหันมา หันมาให้กล้องหน่อยเออไม่ถูกใจ
โอ้
อุ้มไม่มันอ่ะอุ้มไม่สนุกอ่ะเออ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้จ้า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 
อะกินนมกินนมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ โอ้เอาเก็บฟังนะ
กินนมเหรอหิวเหรอลูก อืม หิวเหรอ
ได้ขึ้นมา
หิวจังเลย คนหิวก็พาเที่ยวอยู่ได้ คุมหญ้านี่
โอ้นมร้อนเอา ก็ได้ ปู